สวัสดีครับทุกคนครับนะขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Hmong Travel นะครับ ก็ไม่ได้ลงคลิปนานเลยวันนี้นะฮะวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะ ก็เดินทางไปเที่ยวจังหวัดหนองคายนะครับ พาลูกๆไปดู พิพิธภัณฑ์นะฮะสัตว์น้ำจังหวัดหนองคายนะฮะไปดูนางเงือก นะฮะว่ายน้ำนะมีอุโมงค์น้ำด้วยนะครับอันนั้นก็ จะเป็นพิพิธภัณฑ์ที่เป็นสัตว์น้ำที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดหนองคายละที่เราจะไป หาได้นะครับ รอบแรก สิบเอ็ดโมงไม่ทันแล้ว รอบต่อไปกี่โมง ไม่ทัน สิบเอ็ดโมง ไม่ทันไง อันนี้จะ สิบเอ็ดโมงแล้วเนี่ย ตอนนี้ก็มาจะถึงอบต.วัดหลวงแล้วนะทุกคน สังเกตดูไม่มีด่านนะวันนี้วันเสาร์นะครับ นะ เสาร์อาทิตย์เนี่ยเขาไม่ตั้งกันหรอกนะเท่าที่ผมสังเกตดู ตรงด่านตรงนี้นะถ้าจะตั้งนี่ต้องไปนู่นนะครับ ในเมืองครับสี่แยกไฟแดงนะครับอันนั้นเนี่ยโอ้โหไปทีไรนี่ช่วงสักเอ่อสิบเอ็ดโมงถึงเที่ยงอะไรอย่างเงี้ยเที่ยงกว่าเนี่ย เจอตลอดนะฮะเออ ฝั่งขาเข้ามาจากฝั่งมิตรสะพานมิตรภาพนะ จุดนี้ไม่ตั้งจุดต่อไปนะครับที่บ้านเดือนน่าจะไม่ตั้งเช่นเดียวกัน ก็ไปดูนะฮะว่าตั้งหรือไม่ตั้งนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงเอ่อใกล้จะถึงนะครับจะเอ่อสภนะฮะบ้านเดือนะครับ ก็มาลุ้นดูนะว่ามีด่านไหมนะครับวันนี้แต่ว่าคิดว่าไม่น่าจะขยันนะฮะ ที่จะตั้งวันเสาร์อาทิตย์นะครับ <laughs> ไปลุ้นดูข้างหน้านี้นะครับ และแล้ววันนี้ไม่มีด่านนะฮะทุกคนทั้งสองด่านเลย นะครับนะ ด้านหน้านี้ครับสภ.บ้านเดือนะไม่มีด่านนะครับ ดังนั้นก็เสาร์อาทิตย์เขาไม่ตั้งหรอกนะ เส้นนี้เนี่ยนะครับจะเป็นเส้นที่เป็นถนนสี่เลนเนาะอย่างละข้างละสองเลน ก็ถามว่าวิ่งสะดวกไหมสะดวกนะครับถนนก็ดีนะ แล้วก็ช่วงที่ผ่านมาเมื่อสักครู่เนี่ย นะครับมาถึงจุดนี้ตั้งแต่ ตรงอบต.วัดหลวงมาเนี่ยนะครับ มันจะเป็นทางที่ทาง ตรงนะ เวลารถมาก็ใช้ความเร็ว ได้ค่อนข้างจะสูงนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ก็ต้องระวังนะครับเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันเป็นมันต้องขับผ่านชุมชนนะบางทีมีรถที่จะเลี้ยวเข้าแล้วก็รถจะออกจาก ชุมชนออกมานะครับ นี่ Welcome to หนองคายแล้วนะครับนี่ นะ พระธาตุล้านพระธาตุล่าหนองเหรอ จุดชมวิวผาตากเสื้อนะครับ พระธาตุอันนี้ผมยังไม่เคยไปนะ ผาตากเสื้อไปเอ้าเออนี่ก็มีที่กลับรถไว้ เราไม่รู้อ่ะ ต้องแซงแซงรถพ่วงไปก่อนรถไอ้น้ำมันเนี่ย ไปลาวเนี่ยน้ำมันเนี่ย น้ำมันอยู่ไทยนี่แพงแพงเนี่ย ขนไปลาวกันเยอะแยะเลยเนี่ย ขอยัดแซงคันนี้เหมือนกันเนี่ย เราจะเลยด้วยว่าไม่รู้ ไม่น่าจะเลย เขาทำถนนกันนะทุกคน ไม่แล้วเสร็จสักทีหรอกตรงนี้นะครับ เอาปิดเหรอ เนี่ยขึ้นสะพานอืมโอเคเขาบอกให้ขึ้นสะพานเอ้า ข้างหน้านี่เหรอ เดี๋ยวไปย้อนกลับมาแล้วขึ้นสะพานอีกตรงนี้มันออกไม่ได้อีกคราวนี้นะ ไอ้ยา นะ บนกันอยู่หนองคายไปครึ่งวันนะวันนี้
วนกันไปวนกันมาอยู่นั่นแหละ
ถ้ามันรู้อย่างนี้เมื่อกี้เข้าเมืองนะ
ผมเลย
เข้าเมืองแล้วออกทะลุฝั่งนู้นเข้ามาก็ได้โอ้ยย้อนโคตรไกลเลย อะไรวะเนี่ย สรุปพอมาเข้ามาในเมือง มาเจอป้ายบอกว่าเออเนี่ยเลี้ยวตรงนี้ แทนที่มันเขียนป้ายว่าเออไป อะไรนะสะพานไปไอ้วิทยาลัยขอนแก่นเนี่ยเออให้ไปอีกกี่กิโลก็ว่างั้นไป แต่เสือกมาเขียนป้ายว่าทางปิด ทางปิดที่นี่คนจะไปไปไหนวะ
พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำมันอยู่ทางนี้ไง พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำ
เลยจากเอ เนี่ยทางเลี้ยวซ้ายนั่นมาอีกนะสี่ห้าโลไม่มั้งสี่โลห้าโล
นัดก็ยังขับถูก เนาะแม่ เองขับผิด แม่ขับถูกเองขับผิด
ผ่านทางรถไฟนี่
ฝั่งรถไฟที่
ข้างสองข้างทางรถไฟกำลังขยับขยาย เส้นทางน่าจะ เพื่อนั่นแหละรถไฟไทยลาวนั่นแหละนะรถไฟความเร็วสูงอ่ะ หวังว่าชาตินี้ก่อนนะลาโลกนี้ไปมีโอกาสได้นั่งรถไฟความเร็วสูง ประเทศไทย
ถ้าใกล้จะถึงเราต้องลดความเร็วลงนะพูด
อันนี้ก็ไม่ได้เปิด จี พี เอส นะ ออกมาเรื่อยๆอ่ะ เข้าทุ่งเข้านา
บอกแล้วลงก็ทุ่งเข้ามาอีกแล้ว
เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้ายออกถนน โอ้ถ้ากูรู้ว่ามันปิดอย่างนี้นะ ตรงมาเข้าเมืองออกมาถนนนี่ป่านนี้ถึงแล้วนี่ เออ
เดินทางต่อไปบนทางหลวงสายเอเชียหมายเลข
ไม่รู้อ่ะ เนี่ย วนกันซะนานเชียว
ก็จะได้เงิน
โอ้ยดูควันควัน พาออกไปให้แม่เร็ว
ทำไมเป็นนี้
จะให้มันกินเยอะเลยตอนจะนอนอยู่กินข้าวอยู่มันเพิ่งจะกินไปหมดขวดนึง อันนี้มาก็จะมาชงใหม่
น้ำ
อ่ะอันนี้เราก็เข้าวงเวียน นะสำรองเล็กๆเนี่ยนะ ชั่วคราวเนี่ย เข้าไป มหาลัยขอนแก่นวิทยาเขตหนองคาย นะ เสียเวลาวนรถไปยี่สิบนาทีได้นะ
ถ้าอย่างนี้มันก็จะไปที่สนามบิน
หนองคายก็มีที่เที่ยว อะไรบ้างล่ะก็มีพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำนะอันนี้ก็พาเด็กๆมาดูปลาดูอะไร มีสวนสัตว์ เปิดใหม่นะฮะอยู่ตรงแยกหนองสองห้องไป อันนั้นก็ยังไม่เสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็กำลังทำสวนน้ำอยู่ นะฮะ ก็จะว่าเรียกสวนสัตว์ผมว่ามันก็ยังไม่ใช่สวนสัตว์เพราะว่า มีสัตว์อยู่ไม่กี่ชนิดมีม้ามีอูฐอย่างเงี้ยนะครับ ก็คงยังไม่ได้เป็นสวนสัตว์แต่เป็นลักษณะแบบ เอ่อคาเฟ่เที่ยวชมอะไรอย่างเงี้ย ถ้า ทำสวนน้ำเสร็จนะอันนั้นก็คงจะคึกคักนะครับเขา คงจะน่าจะทำให้เสร็จก่อนสงกรานต์นี่แหละนะ อ่ะถึงละทุกคน
ก็บอกเลยพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำ
พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำจังหวัดหนองคายนะ ก็หาที่จงที่จอดรถกันนะครับ
เย้พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำ
ก็มีคนมาประปรายอยู่นะ พาลูกพาหลานมาดู นะกุ้งหอยปูปลา
โอ้ทะเลแสนงาม ฟ้าสีครามสดใส มองเห็นเรือใบ แล่นอยู่ในทะเล ขับเงือกเห็นปู ดูสิดูดูทา กุ้งหอยนานา แล่นอยู่ใน
โอเคครับทุกคนมาถึงนี่นะครับนะพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำนะฮะก็จะต้องมาซื้อตั๋วนี่ก่อนนะก่อนที่จะเข้าไปด้านในนะครับซื้อตั๋วตรงนี้แล้วก็เดินเข้าไปด้านในนะครับ เราขึ้นมานะครับทุกคนนั้นเราก็ไปซื้อตั๋วเนาะใช้เจ้าหน้าที่ใช้ขอบัตรประชาชนด้วยนะ แล้วก็ซื้อตั๋วมาอันนี้ครับ นะผู้ใหญ่ท่านละแปดสิบบาทนะฮะเด็กห้าสิบบาทนะ ก็นี่เราซื้อตั๋วนี้แล้วก็ขึ้นไปชั้นบนนะครับ เข้ามานะฮะ ก็ จะเห็นแบบนี้นะฮะทุกคน อันนี้เป็นปลาอะไรก็ไม่รู้ปลาเบบี้แทงค์ นะมีปลาหมอทะเล นี่ปลาหมอทะเลน่าจะสองตัวใหญ่ๆที่อยู่ตรงนั้นแหละนะฮะ อันนี้ก็มีประวัติ ต้น กำเนิดแม่น้ำโขงด้วยนะฮะทุกคน ว่ามาจากไหนอย่างไร นี่มาจากเทือกเขานะฮะเขตปกครองตนเองที่เบตนะฮะผ่านจีนนะฮะ นะผ่านจีนมานี่เขาจะเรียกว่าแม่น้ำแยงซีนะมาก็เป็นแม่น้ำสาละวินนะทางผ่านเมียนมานะครับพอเข้ามาสามเหลี่ยมตรงนี้เนาะทองคำ นะฮะที่เป็นไทยลาวพม่านะครับ อยู่แถวเชียงรายนะฮะก็เข้ามาสะพานมิตรภาพแห่งที่สี่มาแห่งที่หนึ่งนะฮะเวียงจันทร์มาบึงกาฬ นะครับไหลมาสู่ประเทศ เขมร แล้วก็ไปที่เวียดนามนะครับ ด้านในก็ติดองค์ติดแอร์กันนะฮะ ก็ประมาณนี้นะ ชั้นบนนะทุกคน อันนี้ก็เป็นปลาที่อาศัยในแม่น้ำโขงเหมือนกันทุกคนนะ ห้ามใช้แฟลชนะเวลาเขาถ่ายรูปที่นี่นะฮะ มันอยู่รวมกันเลยนะฮะ นี่มันไม่รู้ปลาอะไรเป็นปลาอะไรแล้วครับเอ้ยทำไมตัวนี้มันมันไม่เบี้ยวนี่หว่าแต่ว่าหัวมันใหญ่ หางมันเล็กเออแปลกดี นะฮะ จะเอ๋ นะฮะ มีพญานาคหรือเปล่าวะไม่มีเนาะ <laughs> นะฮะโอ้อันนั้นก็ลอยอยู่นั่นนะ ลอยแบบโอ้โห ฝั่งนี้จะเป็นปลาหายากและใกล้สูญพันธุ์นะครับอ่า เช่นตัวนี้ปลานวลจันทร์น้ำจืด นะครับ นี่นี่เหรอปลาหายากแล้วใกล้สูญพันธุ์น้องทุกคน ต้องอนุรักษ์เอาไว้นะฮะ ฝั่งนี้จะเป็นปลาตะพัดเขียวนะ นี่ ขอต้อนรับเข้าสู่อุโมงค์น้ำนะฮะทุกคน ไม่ใช่อุโมงค์น้ำอุโมงค์ปลาเออ นะฮะ นี่
มีแค่อุโมงค์เดียว
ว่ายังไงพวก อยู่ในน้ำสบายดีไหม
แต่เปิดปีใหม่
ปลา อะไรก็ไม่รู้เยอะแยะเลย
ที่ต่อคุยสู้
นะฮะ
ต่อคุยต่อไปที่ต่อคุยสู้
ส่วนตัวนี้นะฮะเป็นปลาเทโพ ตัวใหญ่ๆ
พ่อค่ะไปอุโมงค์กันเถอะค่ะ
นะฮะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นฟอสซิลไม่ใช่ฟอสซิลดิเป็นกระดูกเนาะ เออห้ามจับนะฮะโครงกระดูกปลาบึกโอ้โห เนี่ยทุกคน ปลาบึกตัวใหญ่ๆนี่โครงของมันของโครงของจริงนะเนี่ย นะฮะห้ามจับนะห้ามจับเขาไม่ให้จับอืม นี่โอ้โหตัวใหญ่ๆ
ไอ้มันคืออะไร
เหงือกปลาเหงือกปลาบึกนี่แหละนะทุกคน นะ โอ้โหตัวเบลเลอร์เลยทุกคนมาแล้ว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 
พี่เห็นตัวนี้
โอ้โหตัวนี้กี่โลวะเนี่ย อย่างสวยอ่ะ เออมันเจอมาตรงนี้นี่ไง โอ้โห นะ มาสองตัวพร้อมกันเลยคราวนี้ โอ้โห
คอรี่เหมือนกันเลยพ่อ สวัสดี
นะเหมือนปลาดึกดำบรรพ์เลยอ่ะปลาตัวนี้เขาเรียกว่าปลาอะไรนี่นี่นี่ปลาอาอารา ไพมาไพมา เอออาราพา อาราไพมานะฮะ อันนี้ก็เดี๋ยวเราก็จะเดินออกไปทางออกจะอยู่ตรงนี้นะครับทุกคนพอเราออกไปเนี่ยเราจะไปเจอที่เขาขายพวกของฝากแล้วก็พวกรูปถ่ายตอนที่เราเดินเข้ามาเราซื้อตั๋วเนี่ยเราเข้ามาเนี่ยจะมีช่างภาพอยู่นะฮะคนหนึ่งเขาจะถ่ายรูปอะไรถ้าเกิดว่าเราเอาเนี่ยนะเราก็จะต้องไปจ่ายอยู่ข้างนอกนะครับนะแต่ถ้าไม่เอาก็ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าเขาจะถ่ายแล้วก็จะปริ้นเอาไว้ข้างนอกให้เรียบร้อยนะทุกคนนะเอออันนี้ก็ แล้วแต่ท่านจะเอาหรือไม่เอานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนนะพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำจังหวัดหนองคายนะครับก็สามารถที่จะ มาดูได้นะพาลูกพาหลานมาดูได้นะครับ นะ อันนี้นอกจากข้างในนะทุกคนข้างนอกออกมาเราก็มาเจอ เต่านะฮะเออ นะจำศีลอยู่ช่วงนี้จำศีลอยู่
เออ ไปสามีเต่ากายภาพถูก
อะไรนะ เต่ากินอิ่มนอนหลับสบายนะ ใช่ไหม นะฮะ เอออยู่กันเป็นครอบครัว นะฮะ เป็นทาวน์เฮาส์เลย นะฮะ
มันไม่สบายหรือเปล่าลูก
ส่วนกรงนี้เราไปดูที่ทุกคนตัวอะไรอีกัวน่าเอออีกัวน่าเนี่ยคล้ายๆก็กิ้งก่ากิ้งก่ายักษ์อ่ะเออโอ้ยอย่าไปใกล้มันนะ อย่าไปใกล้มันนะเอออยู่ไกลๆนะดูดี นี่นี่นี่โอ้โหตัวใหญ่มากเห็นไหม นั่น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  มันมันทักทายแล้ว อุ้ยมันมาแล้วเล็บโอ้โหดูเล็บมันนี่ว่าไงพวก ว่าไงพวกเออ เออลมเย็นหรือเปล่า
เฮ้ยดูตัวนั้นสิตัวใหญ่
ไอ้สองตัวนี้มาดูโอ้โหหางนี่อืออันนี้ถ้าไม่รู้จักชื่อว่าอีกัวน่านะมันเหมือนตัว วรนุชเลยนะเนี่ย <laughs> แต่ว่าอันนี้น่ากลัวกว่า สีสวยนะ ว่าไงพวกหนาวหรือเปล่าอยู่กันสองตัวฮะ อืม หางยาวมากเลยดูดิ โอ้โหหางยาวหางยาวไอ้ตัวนี้พยักหน้าเว้ยไม่ค่อยเป็นมิตรหรือว่าทักทายพวก ไปแล้วนะ ตรงเนี้ยมันก็จะมีสัตว์พวกนี้นะฮะอยู่บางเอ่อหลายหลายหลายชนิดอยู่เหมือนกันนะครับทุกคนอย่างเช่นเต่าอีกัวน่านะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดูต่อไปนี้ว่าคืออะไรนะครับอันนี้เป็นปลา อ้าว ปลานีโม่หรือเปล่า นะฮะ ไม่ใช่ปลานีโม่ปลาอะไรนะ เออปลาคาร์ฟเออไม่ใช่ปลาคะนะฮะปลาคาร์ฟนีโม่ในตัวใหญ่ๆเออจำได้ตอนไปกระบี่ นะมันจะมีแบบพิพิธภัณฑ์ปลานีโม่นะอยู่กระบี่นู่นนะทุกคน
มาแล้ว
เมื่อกี้เราดูเต่าใหญ่ไปแล้วตอนนี้มาดูเต่าน้อย
อันนั้นตาภาพ
สภาพ
อันนี้เต่า
อันนี้เต่าเมื่อกี้เขาเรียกว่าตาภาพ ก็มันก็เหมือนเต่านั่นแหละ เราก็เรียกว่าเต่านะ เอออันนี้เต่ามันมีสีขาสีตีนเดินมามันทำหัวผุดผุดพอพอ
มันต้องหัวปุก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 
บอกมันทำหัวผุดผุดพอพอดิอยู่ในน้ำไงเห็นไหม
ทำหัวโผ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 ตี
เออเห็นไหม
แล้วคนนี้มันจะเดินไปไหนอ่ะมันขึ้นมาจากน้ำใช่ไหม
มันคือเดินมาบอก
มันอยู่กันเป็นครอบครัวเลยนี่
จะเดินมาฝั่งนี้เหรอ
ไม่มาอยู่มาเป็นครอบครัว
มันเดินจากตรงนั้นมาแล้วก็มาตรงนี้เพื่อจะลงน้ำต่อเอาลงไป ปุ๊บโอ้โห คือกินไข่เต่านะสมัยเด็กๆนะทุกคน นะ อร่อยนะ